สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูการซ้อม IPSC Action Air นะครับของสาธุนะครับผม เราไปดู stage หนึ่งกันเลยครับ หรือว่าสนามหนึ่งครับ สนามหนึ่งก็จะมี เป้ากระดาษอยู่เก้านะครับ แล้วก็มีแผ่นเหล็กอยู่ห้านะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ
ถ้าจะถามตัวชีพอดีผมเขาไม่ได้ดูศูนย์เนี่ย อาจารย์ตัวทีอาจารย์ผม อาจารย์ตัวที มาข้ามหัวกัน เขาไป วางบนกระดาษเลย
เอาละครับผ่านไปกับสนามที่หนึ่งครับ เรามาต่อที่สนามที่สองนะครับ ก็จะเป็นสนามสอง แปดเป้ากระดาษนะครับ หกแผ่นเหล็กนะครับผม เป้ากระดาษสีขาวเราไม่ยิงนะครับ เราเรียกว่าเป็นเป้าประกันนะครับผม
เราเราฉีดเข้าไปข้างในไม่ได้ หมายถึงว่าเราทำตัวที่ไม่มีแก๊ส
เอาละครับ จบกันไปจากสนามที่สองนะครับ จุดเกิดเหตุอันนี้นะครับ สนามที่สามนี่ครับจะมี เหตุเกิดขึ้นของวันนี้นะครับ มีปัญหากับเรื่องของแม็กนะครับ สนามสามก็จะมีสิบสี่กระดาษครับสี่แผ่นเหล็กนะครับ เดี๋ยวช่วงแรกนี้จะมี สวิงสองตัวนะครับ อยู่ตรงกลางครับ ตรงขาวๆนะครับ ตรงเสานะครับ เดี๋ยวสังเกตดูว่า จะเกิดปัญหากับแม็กนะครับ อาจจะเป็นตัวปล่อยแก๊สรั่วอะไรเงี้ยนะครับ มันจะออกรัวเลยครับผม นี่แหละครับ จังหวะนี้นะครับ พอดีผมจะโยกตัวไปถ่ายนะครับ ก็ออกไปแก้ปัญหาก่อน ตอนนี้เหลือแม็กเดียว ก็คือตอนนี้แม็กพังไปแล้วนะครับ เราต้องพยายามยิงให้ดีขึ้นนะครับ สนามสามครับ สิบสี่กระดาษ สี่เหล็กนะครับ แก้ปัญหาเบื้องต้นคือการยืมแม็กจากพี่ๆสมาชิกใน สนามมาใช้ไปก่อนนะครับ
อืมไม่ดึงก่อน หมด <laughs> อิว
จังหวะนี้นะครับ เกิดปัญหาอีกแล้วครับผม เหมือนแก๊สจะไม่ค่อยออกนะครับผม
เกิดอะไรขึ้น
หรือว่ายังไงครับ ลูกหมดอีกครับ สนามนี้แบบพังไปเลยครับ นี่ครับ ต้องแก้ปัญหาไป ตอนนี้คือไม่มีแล้ว ยิงไม่ออกครับตอนนี้ครับ โอ้โห
ได้ก่อน
พี่ๆเลยต้องให้แม็กยืมไปอีกนะครับ ลูกหมดอีกโอ้โหจะทำยังไงครับตอนนี้ stop คือการยิง บีบีกันนี่ครับเอ่อ IPSC Action Air นะครับมันจะมี stop plate นะครับ ขาวๆตรงกลางเสานะเห็นไหมครับ stop plate สีขาวคือถ้าเราไม่ยิงหยุดเวลาไม่สามารถจะนับแต้มได้นะครับ
ปลาครับปลา
อาจจะ
ยิงยิง stop เลยยิง stop เลย
สนามนี้อาจจะเป็นศูนย์ไปเลยครับโอ้โหพี่ๆก็ช่วยกันแก้ปัญหาต้องยิง
ยิง stop เลย
stop plate ให้ได้ครับโอ้โหหยุดเวลาได้แล้วครับ สนามสามนี่คือพังไปแล้วครับวันนี้ <laughs> เรามาต่อที่สนามสี่ครับห้ากระดาษห้าเหล็กนะครับ ตอนนี้คือ แม็กเหลือตัวเดียวแล้วครับ ก็หยิบยืมพี่ๆไปเหมือนเดิมครับ แต่สนามนี้ไม่ได้เยอะนะครับ แต่เป็นปัญหาที่ ตัวแก๊สนะครับผมไม่รู้ว่าแก๊สมันเป็นยังไงครับ แก๊สมันไม่ค่อยออกครับ ยิงยิงไปแล้วมันก็ ไม่ค่อยออกเลยเลยครับผม จริงๆนี่หนึ่งแม็กพอนะครับ เพราะว่าลูกบีบีกันเยอะเรายังไม่ได้นับ ลูกอะไรขนาดนั้นครับตอนนี้โอ้โหสาธุเสียสมาธิไปแล้วครับ
แม็กแม็กเสียแม็กเสีย
มาครับพี่ออสให้ยืมแม็กอีกแล้วครับ <laughs> ตอนนี้ ลำบากมากครับ ก็ผ่านไปได้ด้วย ทุลักทุเลนะครับ มาต่อที่สนามห้านะครับก็จะเป็นหกกระดาษสามเหล็กเช่นเดิมครับ สนามนี้หนึ่งแม็กก็น่าจะพอเพียงครับ มีเป้าหนึ่งสวิงนะครับผม แต่ว่าเหมือนเดิมครับปัญหาน่าจะเกิดจาก ตัวแก๊สนะครับผมแม็กที่เหลืออยู่นี่ใช้ได้อยู่นะครับ ยิงยิงไปแล้วไม่ออกอีกแล้ว ยืมอีกแล้ว ไม่ยืมตั้งแต่แรกนะครับ เพราะว่าคิดว่าหนึ่งแม็กน่าจะพอแต่น่าจะเกิดจากระบบของตัวแก๊สนะครับผม
อันนี้เป็นอะไรกับแม็ก
วันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมห้าสนามครับหนึ่ง สองผ่านไปได้ด้วยดีนะครับผม ก็ โซนความแม่นยำก็พอสมควรนะครับ แต่เรื่องจังหวะและเวลาก็ยังพอต้องปรับปรุงแก้ไขกันต่อไปครับ ตั้งแต่สนามสาม สี่ ห้าเป็นต้นมานะครับ ก็จะมี เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์นะครับ ที่ เสียหายเกิดขึ้นนะครับผมโอ้ขออภัยเสียงเครื่องบินอาจจะเข้านะครับตอนนี้อัดตอน ไม่สามารถจะตัดได้เลยครับ แล้วก็ต้องมีการแก้ปัญหาเบื้องต้นไปก่อนครับ หยิบยืม พี่ๆสมาชิกในสนามไปก่อนนะครับผม ง่ายๆก็คือว่าเราน่าจะต้อง เตรียมแม็กในการยิง IPSC Action Air มาประมาณ ให้ safe safe เลยครับ น่าจะต้องมีถึงสี่แม็กนะครับผม ก็ปัญหาที่เกิดขึ้นวันนี้เรา เก็บไปปรับปรุงแก้ไขครับผม วันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ กับ IPSC Action Air นะครับ สนามเทศบาลนครเชียงใหม่นะครับ มีทุกวันเสาร์นะครับ เริ่มไปตั้งแต่ เริ่มยิงบ่ายโมงนะครับ เราก็มาสักเที่ยงหรือว่าเที่ยงครึ่งอะไรก็ประมาณนี้ก็ได้นะครับ วันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ